คุ้มค่ามากๆกับการเรียน Webminar Content รุ่นที่ 1 ที่เพิ่งจบลงไปวันนี้ ก่อนหน้านี้พี่เล็กเคยมีปัญหามากๆ ที่เขียน content ไม่ออกคิดไม่ออก ไม่รู้จะเขียนยังไง เขียนไปตามความรู้สึกตามอารมณ์ของเรา เขียนไปเขียนมามันไม่ดึงดูดอะค่ะ บางทียังไม่ค่อยอยากจะอ่าน content ของตัวเองจนจบเลย รู้สึกมันกระท่อนกระแท่นยังไงก็ไม่รู้ แต่การเรียนวันนี้ทำให้พี่เล็กรู้กระจ่างเลยว่าอ๋อมันต้องเขียนแบบนี้ content ที่ดีเป็นยังไง โครงสร้างการเขียน content ที่ดีที่มีคุณภาพเป็นอย่างไร แล้วมีการยกตัวอย่างที่ชัดเจน มองภาพชัดมากๆ แล้วมีการทำเวิร์กช็อปแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีทิศทาง การที่เขียน content แบบมีคุณภาพ หลังจากนี้จะมีการทำคลิป vdo content ส่งด้วยอีก 10 วัน แล้วจะได้รับการแนะนำที่เพิ่มมากขึ้น พี่เล็กมั่นใจว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปจะมี content ที่ดีออกมาในช่องทางของเราทำให้ Follow เรามากขึ้นมากขึ้น ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำคอร์สนี้ขึ้นมา ขอบคุณค่ะ